ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องท่อเต้งบ่ายสวัสดีครับ ที่ท่านมาเบิ้งควายงามครับแม่คำแก้ว แม่คำแก้วอายุ จักปีก็ใหญ่
แปดปี
แปดปีครับเพิ่นกำลังท้อง
ท้องเก้าเดือน
ท้องเก้าเดือนลูกท้องในท้องเพิ่น
เจ้าไม้ลูกเจ้าไม้
เจ้าไม้ลูกเจ้าไม้ครับ นี่แหละครับโครงสร้างของเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
สวยงามครับใหญ่ใหญ่โอ้เพิ่นเตือนดิใช่เบิ่งเห็นได้เด้อ โอ้บันไทยครับ
ทั้งสี่ละคันตื่นคันคันคิดกิน
เออ คันคันพิษกินเป็นสิครับเพิ่นว่า
กิน แต่ว่าคันเอาขึ้นรถก็ขึ้นง่ายๆดอก
ไม่ <laughs> มันเคยขี่รถเนาะ
อืม
โอ้โครงสร้างครับโครงสร้างไง ลูกได้ท้องได้จักเดือนละยาย
เก้าเดือน
ท้องได้เก้าเดือนครับ เก้าเดือนคาดว่าเซออก
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่เนาะลูกเจ้าไม่ครับ โครงสร้างไงครับ อ่า รูปร่าง สวยงามครับสูงได้ประมาณ
ร้อยสี่สิบ
ยายสูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
ยายสูงร้อยสี่สิบบ่ครับเนี่ย
อันควายสูงร้อยสี่สิบ
เออร้อยสี่สิบบวกครับอืม ลูกในท้องนี่ลูกโตตัวที่เท่าไหร่ยาย
ตัวที่ห้า
ลูกหาลูกหานบ่ในท้องอืม
แม่นลูกที่ห้าในท้อง
ลูกหาในท้องครับแสดงว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ ดีครับ นี่ลูกเพิ่นครับนี่เดี๋ยวลูกเพิ่นเพิ่นจะมาเปิด เปิดเพิ่นไหมครับ โอ้แม่คำแก้วครับ สมซื่อเพิ่นครับ
อัน นั่นกับลูกเก้าเจริญ
อ๋อในลูกเก่าเจริญครับของหกลูกแม่คำแก้วนี่บ่
ลูกแม่คำแก้วนี่แหละ
โอ้เพิ่นสิตื่นจินจักหน่อยครับว่าจะมาเบิ่งบ้านไทยเพิ่นครับ
มันทายบ่บ่เป็นตะตีดอกมันทาย
โอ้ยใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่ ราคาเลยยายเปิดราคา
เปิดราคาล้านห้า
สามตัวนี่บ่
แม่น
โอ้สามตัวนี่ล้านหาลูกเก่าเจริญครับเนี่ยอันนั้นลูกตัวไหนน่ะ
อันนั้นลูกพ่อน้ำทงดอกนั่น
โอ้พอน้ำทงโอ้ขนาดลูกลูกพอน้ำทงครับเนี่ย
เออแต่ว่าหั่งหั่งงาม แต่ว่าหั่งงาม
ลูกหลงลูกหลงหางาม
ลูกหลงหั่งงาม
<laughs> โครงสร้างใหญ่คือกันครับ
อันนั้นก็มีเจ็ดเดือนแล้ว
โอ้มีทองคือกันบ่
ท้องเจ็ด แม่นท้องเจ็ดเดือนแล้ว
โอ้
ลูกภูเขาไฟอันนั้น
โอ้ลูกพวกเขาไฟในท้องน้องท้องเพิ่นเนาะ
แม่น ภูเขาไฟ
เออเดี๋ยวรุ่นสิมาแนะนำครับคลิปต่อไปสิมาแนะนำเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้ สนใจตาแม่คำแก้วเลยครับนี่ โอ้ปากไงเนาะใหญ่เนาะ
อืม กินยานี่
กินยาดีป่ะใหญ่
โอ้ยหญ้าขี้ฝุ่นขี้หยังบ่ได้เรียกเล่าเลย
อืมเลี้ยงง่ายแม่นบ่
เลี้ยงง่าย
อืม
มื้อแลงก็อิ่มปานหยังกินลูกเขาล้วน
โอ้ลามไว้น้ำทงน้ำทาน้ำหอมมันสิมานอนเฝ้าจังซี่ล่ะปะติ
แม่น
ถึงเวลาก็ไปกินน้ำ
ถึงเวลาก็ไปกินน้ำถึงเวลาก็เอาเขาคอก้สี่โมงเอาเขาคอก
โอ ขอรูปเลยเด้อล่ะขอรูปเลย ตาอืมรูปแน่โอ้นี่ครับแม่เพิ่นเพิ่นได้กินแล้วครับโอ้ยลูกเพิ่นก็
เอาลูก
<laughs> โอ้ยงามครับงามงามปากใหญ่ กินหญ้าบันไทยใหญ่ครับ เดี๋ยวเพิ่นคุ้นแล้วเพิ่นสิรอบๆย่างรอบๆโอ้บ่บ่ทันได้คุ้นครับ
บ่คุณบ่คุณ คุณยังติดกินอยู่แต่ว่าลูก เด็กน้อยจุงเฮียนขี้เรา
เอายินดีน้ำด้วยยายสิได้หลานอ่าปีใหม่แล้วนี่
เออ
คาดว่าแม่คือเถิกหนอ
แม่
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 โอ้หมอตรวจเราบ่
หมอตรวจแล้ว
โอ้ยินดีน้ำครับยินดีน้ำครับ ครับครับติดตามด้วยครับเด้อคลิปต่อไปผมจะมาเปิดตัวลูกเพิ่นครับอ่าลูกเล่าอ่าวันนี้ สวัสดีครับ